ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะเดี๋ยวภาคนี้นะฮะเรามาเล่น Survival กันต่อนะฮะ Survival ก็จะเป็นการเล่นเอาชีวิตรอดที่ ค่อนข้างที่จะ เครียด <laughs> พอสมควรสำหรับผมเลยทีเดียวเพราะว่าผมชอบสร้างสิ่งบ้าๆบอๆนะฮะ สำหรับข้างหลังผมนะฮะลองเบิ่งดูข้างบนนะฮะสังเกตไหมฮะมันมีหลอดไฟ แล้วก่อนหน้าเนี่ยมันมีหลอดไฟแค่1อันใช่ไหมฮะ1แถวและปรากฏพอมาในคลิปนี้เอ้าทำไมมีหลอดไฟ2แถวล่ะนะฮะซึ่งหลอดไฟแต่ละอันนะฮะมันสื่อถึงอะไรบ้างนะฮะเขาเรียกว่าแบบ ทำให้ระบบมันดูดีมีออร่าแล้วเราเข้าใจระบบเรามากขึ้นนะฮะ คือหลอดไฟในตอนแรกเนี่ยผมพา โอเคผมขึ้นไป ปล่อยของแป๊บนึงโอเค ขึ้นไปข้างบนสักครู่ฮะ โอเคเดี๋ยวผมปล่อยของนี้นะฮะโอเคแชบแล้วเรารีบลงไปข้างล่าง โอเคข้างบนตรงนี้นะฮะข้างบนตรงนี้ตอนแรกอ่ะก็คือหลอดไฟเนี่ยแสดงว่าแบบ มีของค้างใน hopper เข้าใจป่ะฮะส่วนข้างบนตรงนี้ไฟที่กระพริบนั่นสื่อถึงว่าไอเทมไหนที่กำลังเข้าระบบอยู่เข้าใจป่ะฮะ คือสำหรับบางกรณีเนี่ย ในกล่องหนึ่งกล่องเนี่ยฮะ เขาเรียกว่า มันเก็บรวมในกล่องหนึ่งกล่องเนี่ยบางครั้งมันเก็บได้มากกว่า1ชนิดถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันเป็นไฟที่ค้างที่แสดงถึงว่ามีไอเทมเนี่ยค้างในระบบนะฮะแต่ข้างบนตรงเนี้ยถ้าเป็นการกระพริบเนี่ยคือว่าไอเทมนั้นอ่ะ มันกำลังบรรจุเก็บเข้าระบบนะ ดูดีมีออร่านะฮะมันมีหลอดไฟแสดงสถานะถึง2อย่างนะฮะเดี๋ยวโอเคเราผมขึ้นไปอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นยังไงวิธีการทำเนี่ยฮะมันง่ายมากและเขาเรียกว่า เป็นโชคช่วยของผมมากเลยที่ว่าสร้างวงจรในลักษณะคล้ายๆแบบนี้พอดีนะฮะ โอเคเก็บของให้เรียบร้อยสมมติไอเทมมาใช่ไหมฟื้ดใช่ไหมฮะอันนี้ก็เป็นหลอดไฟที่แสดงสถานะใช่ไหมฮะว่ามันมีไฟค้างใน hop มีไอเทมค้างใน hopper นะโอเคป่ะฮะส่วนสำหรับตรงนี้เนี่ยฮะเดี๋ยวผมลงไปข้างล่างเนี่ยฮะว่าตัวเนี้ยมันจะมี redstone อยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะซึ่งมันกระพริบอยู่เห็นป่ะฮะ ถ้าสมมุติผมลงไปข้างล่างตรงนี้ ผมมีขวานแล้วได้ขุด เนี่ยฮะเห็นป่ะฮะเห็นป่ะแบบโคตรโชคดีอ่ะเนี่ยฮะขยับขึ้นมานิดนึงใช่ไหมเอา redstone lamp แปะกับตรงนี้เห็นป่ะฮะไฟมันก็จะติดตาม อย่างนี้นั่นเองเห็นป่ะฮะก็คือตามคือบล็อกนั้นอ่ะมันจะมีไฟถูกต้องมาละ คือแบบเป็นอะไรที่โชคดีมากเลยที่ผมสร้าง วงจรในลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะฮะทำให้มีหลอดไฟสามารถแสดงสถานะได้คือทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าไอเทมไหนเนี่ยที่กำลังเก็บ ไอเทมไหนหรือกล่องไหนที่ว่ามันเต็ม คือเราจะเข้าใจ การเก็บไอเทมของเรามากขึ้นนะฮะ มากกว่าหลอดไฟโง่ๆแค่นี้ที่ว่าแสดงแบบเอ้ยไฟค้างว่ะอะไรอย่างเงี้ย คือหลอดไฟค้างมันแสดง2สถานะใช่ไหมว่าแบบเอ้ยมีของค้างในระบบนะ กับอีกอันนึงคือ กำลังบรรจุอะไรเงี้ย คือหลอดไฟ2อันเนี่ยมันช่วยอะไรไม่ได้เลย สู้อันนี้ไม่ได้เห็นป่ะฮะ ถ้าสมมติอันเนี้ยมันกระพริบอยู่ นั่นก็คือว่า กำลังเก็บของอะไรอย่างงี้นั่นเอง โอเคป่ะฮะ ถ้าเกิดสมมติหลอดไฟข้างบนค้างมีไหม โอกาสมีไหม มี ถ้าหลอดไฟข้างบนค้าง นั่นก็หมายความว่าข้างล่างเนี่ยมันจะต้องค้างด้วย คือถ้าสมมติหลอดไฟข้างล่างเนี่ยค้าง ความหมายแรกของมันก็คือว่าของเนี่ยใกล้จะเต็มนะฮะ ของใกล้จะเต็ม คือถ้าสมมติกรณีแบบว่าไอเทมเนี่ยมันสะสมเก็บเต็ม กล่องนี้เต็ม กล่องนี้เต็ม สะสมมาอันนี้ กล่องนี้เต็มอีก พอของกล่องนี้เต็มปุ๊บมันก็ต้องทับถมมาที่hopper ตัวนี้ใช่ไหมฮะ ถ้าสมมติไฟตรงนี้ค้าง ก็เป็นสัญญาณที่บ่งบอกโดยเบื้องต้นได้ว่าเฮ้ยของใกล้เต็มนะฮะ แต่ถ้าเกิดสมมติพอขยับขึ้นมาอีกกล่องนี้เต็ม กล่องนี้เต็ม ใช่ไหมฮะ ทะลักทะลวงมาถึงตรงนี้ อย่างเงี้ย คือถ้าสมมติไอ้หลอดไฟข้างบนอ่ะ ถ้าหลอดไฟข้างบนมันกับถ้ามันเต็มด้วยเนี่ย นั่นก็หมายความว่ามันเต็มจริงๆนะฮะ งงไหมอ่ะ มันไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะ คือคุณต้องเข้าใจ redstone ด้วยอ่ะ เอาผมขออธิบายโดยภาษามนุษย์อีกรอบนึงนะฮะ คือข้างล่างเนี่ย ถ้าหลอดไฟข้างล่างติดเนี่ย มี2กรณีคือ 1 ของกำลังเก็บ 2 ของเต็มระดับหนึ่ง อันนี้คือหลอดไฟข้างล่างนะฮะ ส่วนหลอดไฟข้างบนก็มี2สถานะด้วยเช่นกัน 1 ถ้าหลอดไฟข้างบนตรงเนี้ยกระพริบ นั่นหมายความว่ามันกำลังเก็บของสิ่งนั้นอยู่ ซึ่งมันจะตรงกัน แต่ถ้าเกิดสมมุติหลอดไฟข้างบนค้าง อาจจะข้างใดข้างหนึ่งค้าง นั่นก็หมายความว่า ไอเทมหรือของในกล่องนั้นอ่ะเต็มจริงๆอ่ะเต็มแบบ รับไม่ไหวแล้วอ่ะอะไรเงี้ยฮะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติ ควอตนะฮะ มีไฟข้างบนตรงเนี้ยติด คือกล่องตรงเนี้ย มันเป็นหลอดไฟหลอกลวงเฉยๆครับแปะให้มันสวยๆเฉยๆแต่หลอดไฟด้านขวามันไม่มีวันที่จะติดอยู่แล้วนะฮะ ถ้าสมมุติหลอดไฟข้างบนเนี่ย มันติดค้างนั่นก็หมายความว่ากล่องควอตอันเนี้ยฮะเต็มแบบ รับไม่ไหวแล้วประมาณนี้นะฮะโอเคป่ะฮะ ก็จงเข้าใจในสิ่งที่ผมอธิบายนิดนึง คือผมอธิบายได้แค่นี้แหละโอเคป่ะฮะ และสำหรับตรงทางด้านขวาตรงนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมันนิดนึง นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ สำหรับในคลิปก่อนเราได้ไมซีเลียมมาแล้วใช่ไหมครับ ผมแปะไว้1อัน แล้วตอนนี้มันก็กำลังแพร่ เป็นจำนวนมาก ก็ เนี่ยใช้ silk touch ขุด เนี่ยเราก็จะได้ไมซีเลียมมา แล้วเราก็แปะดินเข้าไปแทน แล้วเดี๋ยวมันก็จะแพร่ คือผมไม่มีที่ขุด ไม่มีที่ขุด fortune โอเคป่ะ คือผมไม่ได้ใส่ fortune ไว้ เอ้ย ไม่ได้ใส่ silk torch เอาไว้นะฮะ silk torch <laughs> โอเค แล้วสำหรับตรงนี้เนี่ย เห็นป่ะฮะ ด้านซ้ายตรงนี้เป็นดิน นี่ก็ coarse dirt นี่ก็บล็อกดินอีกเหมือนกันนะฮะ แต่ตรงนี้มันเป็น gravel ผมคิดว่าผมจะเปลี่ยน gravel ตรงเนี้ยให้เป็น mycelium ดีกว่านะฮะ โอเคป่ะฮะ ผมจะเก็บ mycelium ไว้ในบล็อกตรงนี้แล้วกันนะ เพราะว่าไหนๆตรงนี้มันก็เป็นโซนดินแล้วใช่ป่ะ นี่ดิน นี่ coarse dirt นี่อะไรอะไรปริกาโซปอนไซมันชื่ออะไรนะ พอนโซ <laughs> นั่นแหละ ชื่อไอเทมอ่านยากมาก นั่นแหละฮะ เดี๋ยวผมจะเอา mycelium มาเก็บตรงนี้นะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวผมย้ายชนิดไอเทมแป๊บหนึ่ง สำหรับด้านขวาตรงนี้ผมขุดนะฮะ ใช่ ขุด แต่ว่าไม่ต้องขุดเยอะฮะ ผมตอนแรกนึกว่าแบบโอ้โหต้องขุดเยอะเว้ย จริงๆขุดแค่นิดเดียวก็ได้แล้วนะฮะ งานไม่หนักหนาสาหัสเท่าไหร่ฮะ งานที่หนักหนาสาหัสจริงๆ นั่นก็คือวงจร redstone ที่ผมจะต้องมานั่งทำนะฮะ อันนี้คือแค่วาง ขุดนะฮะ งานขุดง่ายมากครับ ไม่ต้องใช้สมองอะไรอยู่แล้วใช่ไหมก็ขุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เหนื่อยก็พักอะไรเงี้ย ขุดไปเรื่อยๆ คือมันไม่ต้องขุดเยอะใช่ไหมมันขุดก็ขุดแค่แบบ1 2 3 4 5เนี่ยแค่ระยะ5บล็อกพอเข้าใจป่ะฮะ ตอนแรกที่ผมมโนไว้ก็คือแบบ ขุดไปแบบ10บล็อกอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ไหวนะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะฮะ ห้องเครื่องของเรา คลังแสงเราเกือบใกล้ความจริงแล้วอ้ออีกเรื่องหนึ่งฮะ เดี๋ยวผมค่อยพูดแล้วกัน เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป ขึ้นไปข้างบนฮะ อ๋อ ดูดีมีออร่านิดนึง โอเค สักครู่นะฮะ คือผมต้องแปะ item frame เอาไว้ เพื่อที่ว่าบางครั้งเนี่ย เราจะได้จำได้ไงว่าแบบเป็นไอเทมอะไรบ้างโอเค ดิน โอเค เราทุบ gravel ตรงนี้ออกปุ๊บ เราไม่ได้ใช้ gravel แล้ว เราแปะ mycelium เข้าไปแทน แล้วก็ไอ item frame ตรงนี้ไม่มีผลเกี่ยวกับระบบ redstone นะฮะ ก็เนี่ยเอาอันนี้ออกมา แล้วเอาไอเนี่ย mycelium ใส่เข้าไปแทน โอเคป่ะฮะ โอ้ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะ ดูดเฉพาะ mycelium แล้ว โอเคป่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นฟิลเตอร์ คือย้อนกลับไปดูสักประมาณ 2-3 คลิปที่ผ่านมานั่นแหละ ผมจะอธิบายว่าทำไมถึงต้องใช้ ไอเทมนี้ แล้วทำไมถึงต้องตั้งชื่อแบบนี้นะฮะ ผมได้อธิบายไปแล้ว เอาผมอธิบายอีกรอบนึงก็ได้ฮะ <laughs> คือว่าตั้งชื่อไอเทมยังไงก็ได้ที่ว่ามันจะไม่มีโอกาส คือไอเทมจะมาตาม hopper ใช่ไหมฮะ ไอเทมเนี่ยถ้าเป็นไอเทมชนิดเดียวกัน อะไรอย่างเงี้ยฮะ หรือที่มันมีชื่อเหมือนกันเนี่ย มันจะซ้อนกันได้นะฮะ มันจะเรียกว่า stack อะมันจะ stack กันได้นะฮะ แต่เกิดสมมติเราตั้งชื่อแบบนี้เนี่ย อย่างมันชื่อเดียวกันมันก็ซ้อนกันได้ใช่ไหมแต่เกิดสมมติไอเทมมาเนี่ยปื๊ดเนี่ย ถ้ามันมีไอเทมเป็น iron bar จริงๆเนี่ย แต่มันต้องถูกตั้งชื่อว่าฟิลเตอร์ไง มันถึงจะแบบซ้อนกันได้นะฮะ คือตั้งชื่อไอเทมอะไรก็ได้นะฮะ ให้มันแบบบ้าๆบอๆอ่ะมันจะได้แบบไม่ถูกดูดมาว่างั้นเถอะนะฮะ คือไอการที่เราแปะไอเทมฟิลเตอร์แบบนี้เนี่ย เป็นการป้องกันแบบถ้าไอเทมในระบบเยอะเกินเนี่ย เครื่องคัดแยกไอเทมเราก็ไม่พังนะฮะ จากที่ผมเคยสร้างมาก่อนหน้านี้ เครื่องคัดแยกไอเทมก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยถ้าสมมติไอเทมในระบบมันเยอะเกินไปเนี่ย การคัดแยกไอเทมเนี่ยมันจะพังนะฮะแต่สำหรับในเวอร์ชันนี้ผมจะไม่ซ้ำรอยนะฮะ โอ้ยเหนื่อย มีอะไรกัน มีอะไรอีก อ๋อเดี๋ยว ผมอธิบายตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะสำหรับ ข้างล่างตรงนี้เนี่ยฮะ ที่ผมเคยได้ตั้งเป้าชีวิตเอาไว้คือผมจะทำที่เก็บของ ทั้งข้างบนชั้นที่1และชั้นที่2ข้างล่างนี้นะฮะ แต่ว่าด้วยความขี้เกียจของผมมันมาถึงแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นผมจะสร้างแค่ข้างบนตรงนี้อันเดียวพอแค่สร้างข้างบนนี้ผมก็จะตายแล้วนะฮะ แล้วก็คือ ตอนนี้ผมก็ได้แบ่งโซนเอาไว้อย่างชัดเจนแล้วว่าอันเนี้ยคือพวก redstone กับแร่นะตรงเนี้ยจะเป็นโซนอาหาร แล้วก็พวกไม้แล้วก็ บล็อกก่อสร้างนะฮะแต่สำหรับด้านหลังตรงเนี้ย คือผมยังไม่ได้คิดใช่ไหมด้านหลังตรงเนี้ยผมยังไม่ได้คิดว่าจะใช้สำหรับเก็บอะไรนะฮะซึ่งผมก็คิดเรียบร้อยแล้วลองคำนวณดูซิว่ามันพอหรือเปล่า จากที่ผมเคยได้พูดมาว่า ใน Minecraft เนี่ยมันมีสิ่งเก็บของมันมีไอเทม ที่เป็นแบบพวกสีอย่างเงี้ยมันมีหลายไอเทมใช่ไหมเช่นเนี่ยไอจำนวนบล็อกที่ว่าแบบมี16บล็อกเนี่ย16สีอะมีอะไรบ้างก็มีขนแกะใช่ไหมขนแกะ16สี hardened clay หรือไอพวกบล็อก สีๆอะฮะก็อีก16อันแล้วก็ในเวอร์ชันใหม่เนี่ยฮะมันจะมี ซีเมนต์ใช่ไหมฮะแบบนิ่มคล้ายๆทรายเป็นแบบผงๆก็อีก16แล้วก็ซีเมนต์แข็งก็อีก16แล้วก็ clay แข็ง ที่เป็นสีๆแล้วเอาไปเผาอีกมันก็จะได้อีก16แบบนะฮะรวมทั้งหมดตอนเนี้ยมันก็จะ มี5ชนิดใช่ไหม1 2 3 4 5มี5ชนิด5ชนิด5ชนิดคูณ16ก็จะมีทั้งหมด80มันต้องการพื้นที่ทั้งหมด80กล่องแล้วใช่ไหมฮะและเกิดสมมุติเราบวกกระจก ที่เป็นบล็อก กับกระจกแบนอีก16สีใช่ไหมฮะก็อย่างละ16กับ16รวมเป็น32 32บวกไอ้นี่ก็ได้เป็น112นะฮะต้องใช้ กล่องทั้งหมด112บล็อกนะฮะก็112กล่องนะฮะซึ่งถามว่าพอไหมคำตอบก็คือไม่พอฮะเพราะกล่องเนี่ยมีอยู่ประมาณ108กล่องเท่านั้นนะฮะ9 10 11 12ขาดไปประมาณ4กล่องนะฮะ สำหรับพื้นที่บริเวณด้านรอบนะแต่ก็ไม่มันก็ไม่มีปัญหาอะไรฮะเพราะว่ามันมีที่เก็บของข้างนอกตรงนี้ใช่ไหมฮะอย่าลืมฮะมันมีกล่องด้านหลังตรงนี้อีกนะฮะโอ้โห แค่นี้ก็เพียงพอแล้วไม่ต้องไปสร้างชั้น2แล้วฮะแค่ชั้นนี้ชั้นเดียวผมก็ว่าครอบคลุมชีวิตแล้วนะฮะยกเว้นมีไอเทมบางอย่างที่ว่า ไม่ต้องทำที่เก็บของก็ได้พวก name tag อะไรอย่างเงี้ยฮะ หรือของบางอย่างที่แบบนานๆใช้ทีอะไรอย่างเงี้ยฮะหรือบางอย่างที่ว่าแบบมันแยกไม่ค่อยได้เช่นแบบแผ่นซีดีอย่างเงี้ยแผ่นซีดีอะฮะ มันมีหลายชนิด แล้วแต่ละชนิดมันก็คงไม่ได้เยอะขนาดที่ว่าเราจะต้องมาคัดแยกไอเทมหรอกอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะและขณะเดียวกันเราก็สามารถทุบ แล้วก็เปิดเพลงได้ อ้าวขอโทษผมลืมสร้าง juice box โอเค มีอะไรอะ juice box jukebox ใช่ไหมฮะ diamond ยังไม่มี ผมขอยืมตรงนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> diamond ผมยังไม่ได้ย้ายบ้านมา โอเคฮะ juice box ใช่ไหมฮะ โอเค ขออนุญาตยืม ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ ก็ดีเหมือนกันนะ ใส่ item frame ไว้อยากจะแบบเขาเรียกว่าอะไร item ฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยก็ทุบมาใช้ได้นะ อย่างนี้เขาเรียกว่ามักง่ายนะฮะ ไม่ดี โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บ ปึ๊บ ออก ปึ๊บ โอเค juice box จริงๆ เอามาแค่เม็ดเดียวก็พอเนี่ย โอเค เราเปลี่ยนจาก crafting table ตรงนี้ให้เป็น juice box แล้วเราก็สามารถเปิดเพลงได้ เนื่องจากว่าแผ่น cat มันเป็นแผ่นที่หาง่ายมากนะฮะ ได้ตาม dungeon เพราะฉะนั้นก็ฟังเพลง cat ไปก่อนแล้วกัน <laughs> อ้าว ดับเลย ฮะ นั่นแหละฮะ ก็เลยฟังเพลง cat ไปก่อนแล้วกันนะฮะ มันเป็นแผนง่ายๆ และเกิดสมมุติผมไม่ลืม ไอ้ฟาร์ม monster ตรงเนี้ยของเรา สามารถเอาไปทำแบบเป็นเครื่องปั๊มแผ่นเสียงได้นะฮะสำหรับในอนาคตนะฮะ โอเคฮะ นี่คือการผจญภัย แล้วก็แนะนำว่าโลกตอนนี้ของผมมีอะไรดีบ้าง เดี๋ยวผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอนาคตตรงนี้ยังจะมีน้ำต่อไปหรือเปล่านะฮะ แต่ที่แน่ๆคือในพื้นที่บริเวณตรงนี้เนี่ย จะเป็นระบบปั๊มแผ่นซีดีนะฮะ ผมบอกไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ผมยังไม่รู้ข้อมูลอะไรมากนะ โอเคฮะ จบคลิปเพียงเท่านี้ฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้านะฮะ ถ้ามีโอกาสนะฮะ คือคลิป Survival มันเป็นคลิปที่ใช้เวลาสร้างนานอยู่แล้วฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบผจญภัยปิดเพลงก่อนนะโห ถ้าเป็นแบบผจญภัยอย่างเงี้ยฮะ มันก็เล่นง่ายๆอยู่แล้วใช่ไหมก็ไปตามเนื้อเรื่อง ใช่ไหมมันก็ง่ายอยู่แล้วใช่ไหมออกคลิปได้สบายอยู่แล้ว แต่ Survival เนี่ย มันต้องสร้างเยอะมาก อุ้ยไมซีเลียมเต็มไปหมดเลยฮะ จบคลิปเพียงเท่านี้ฮะ นั่นแหละฮะ ผมออกมาบ่นเฉยๆบ่นแล้ว บ่นแล้วบ่นเล่านะฮะ ขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ บ๊ายบาย